ไม่ยากเหรอ
<laughs> เปิดแล้ว
เป็นการเปิดคลิปที่แปลกประหลาดที่สุด สวัสดีครับผมเต้นะครับ Triumph Praram5 แล้วก็ Triumph Central Bangkok นะครับวันนี้ เรามีทริปไปชุมพรกันนะครับก็เป็นโอกาสดีมากๆแล้วก็เราเลยเอารถมอเตอร์ไซค์ที่เป็น New Model นะครับของทางแบรนด์ Triumph ในตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือ Tiger Sport นะครับ660นะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เราเอามากันถึง3คันแล้วก็มีคนขับมาถึง3คนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปถึงจุดหมายเราเนี่ยระยะทางประมาณสักประมาณ 500-600 โลเนี่ย
ชุมพรนะ
ชุมพรเราจะได้ลองดูกันว่าเฮ้ย feeling การขับขี่เนี่ยเป็นยังไงนะฮะแต่ตอนนี้เราต้องไปทดสอบก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังนะครับจะพูดกันถึงเรื่องของ feeling ล้วนๆเลยว่าเป็นยังไงพอขับขี่ในการใช้งานจริงแล้วเป็นยังไง
อ่า
สามคนนี่คันเดียวใช่ไหม
<laughs> อ้าวเขามายังไงเนี่ยสวัสดีครับ
3คนซ้อน3มาไม่ใช่
ขี่คอมาด้วย
มากัน3คันนะฮะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นแล้วเดี๋ยวไปคุยกับคนที่ขี่มาว่าเขารู้สึกแตกต่างกับเราไหมแล้วใครรู้สึกยังไงกันบ้างนะฮะเจอกันฮะ ก็ตอนนี้นะครับเดินทางมาถึงแล้วที่ชุมพรนะครับก็ระยะทางที่ใช้เนี่ยประมาณ500กว่ากิโลในการเดินทางนะครับ Tiger Sport 660 นะครับที่เราเอามาวันนี้3คันนะครับก็มีทีมงานขี่มา3คนอย่างที่แจ้งไปนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะมาพูดถึง feeling ของรถ ในเรื่องของการขับขี่ก่อนนะฮะก็คือคันนี้มันเป็นรถ touring ใน class mid-size นะครับเป็นรถ 660 cc เป็นคลาสกลางนะก็ต้องบอกว่าเป็นคลาสที่คนนิยมใช้กันนะครับ ส่วนตัวเลยเนี่ยจุดเด่นของเขาก็อยู่ที่ความเบานะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยที่มัน smooth นะครับ3สูบแล้วก็ขี่สนุกมากตอบสนองได้อย่างสนุกมากคือถ้าเปรียบเทียบกับ Tiger 900เนี่ยก็คือเป็นเสือแบบโตเต็มวัยแล้วแต่ถ้าเกิดตัวนี้เป็นเหมือนเสือวัยรุ่นที่มันขี่แล้วมันมีความสนุกคือใครต้องการหารถที่เดินทางแล้วขี่สนุกเนี่ยผมว่า Tiger 660เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็อยากให้มาลองดูนะครับเดี๋ยว วันนี้เราจะไปดำน้ำกันนะครับเป็นทริปดำน้ำของ ชุมพรนะครับที่เรามากับทาง
ชุมพร ใช่
Triumph Central Bangkok แล้วก็พระราม 5เดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่เก่งแล้วก็ช่างก๋อยนะครับเป็นช่างเทคนิคของเราว่าเขารู้สึกยังไงบ้างจะแตกต่างกับความรู้สึกของผมไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปลองสัมภาษณ์เขาดูเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวไปดำน้ำก่อนเดี๋ยวลองดูว่ากิจกรรมดำน้ำที่เราจัดมามันสนุกแค่ไหนนะฮะก็เดี๋ยวรอชมนะฮะ ก็วันนี้เป็นวันกลับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ พี่เก่งนะครับเป็น
เก่ง
GM Manager ของทาง Triumph Praram5 และก็ Central Bangkok นะครับ เมื่อวานเนี้ยมีการขี่ลุยโคลนลุยพื้นที่ที่เป็นขรุขระแล้วก็มีฝนด้วยเจอฝนเจออะไรด้วย แล้วเดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์ดูว่าเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกของพี่เก่งนะฮะในการขับขี่ Tiger Sport 660 คันนี้นะครับเดี๋ยว พี่เก่งครับ
ครับผม
ขออนุญาตครับพี่
ดีครับ
จะสอบถามหน่อยว่าเป็นไงบ้างพี่จากการขับขี่ตัว Tiger 660 คันนี้มา
อ๋อก็ เรียกว่าเรี่ยวแรงนี่ พร้อมใช้งานทุกรอบเลยเนาะ
ก็คือ
เท่าที่ได้สัมผัสนะครับ
อืม
ก็เห็นซีซีนึกว่าน้อยนะจริงๆแล้วก็ รอบใช้งานตั้งแต่ 4,000 รอบยันไปถึง10,000 รอบนี่มีให้ใช้งานตลอดไม่ต้องสับเกียร์มากมายเหมือนรถสปอร์ตทั่วไปนะก็ออกคล้ายๆแนว
อืม
tourer sport tourer ดีกว่าเนาะ
ครับ
อาจจะชื่อ Tiger นึกว่าจะเป็น adventure แต่ว่าอันนี้จริงๆแล้วอาจจะเหมาะกับถนนดำเนาะขี่สนุกสนานนะครับช่วงล่างค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ
แล้วมีเจอฝนแล้วก็มีลุยโคลนด้วยเป็นไงบ้างพี่
ก็อันนี้ตอนลุยฝนมาเราก็เปิดโหมดได้เลยเนาะเป็นโหมด rain ก็ การตอบสนองคันเร่งช้าลงทันทีนะครับแล้วก็ ความจับเขาเรียกความแม่นยำของตัว traction ก็เพิ่มขึ้นนะครับเปิดคันเร่งมารู้สึกเลยว่ามันไม่ตามมือแล้วนะครับแล้วก็
อ๋อ
ในส่วนของ ตอนที่เราลุยโคลนเนาะ
ครับ
ก็สามารถเปิดปิดตัว traction control ได้ ABS ได้นะครับก็ ขี่สามารถขี่ลุยโคลนได้นะครับระดับหนึ่งเรียกว่าระดับหนึ่งเพราะว่าล้อมันเป็นล้อมันค่อนข้างใหญ่ด้วยเนาะข้างหลังเป็นล้อ180ก็ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็
ระดับหนึ่งนะเพราะว่ารถมัน อ่า
การลุยโคลนอาจจะทำได้ลำบากนิดนึงนะครับอาจจะไม่เหมือนพวก Tiger พวก900 850ที่เป็นล้อ150มันก็จะลุยได้ลึกกว่านะครับ
อันนั้นมันจะออกไปทาง Touring Adventure เนาะ
อันนั้นจะเป็น off-road adventure เลยนะครับ
อันนี้มันจะออกเป็นสปอร์ต
ตัวนี้เป็น tourer sport tourer นะครับก็เดินทางไกลดีนะครับตอบสนองทุกการใช้งานทุกเกียร์นะครับ
สนุกนะพี่เนาะขี่สนุก
การขับแซงการขับแซงรถคันอื่นนี่ถือว่าสบายมากๆ
แล้วเข้าโค้งอะไรยังไงเป็นไงบ้างพี่
ช่วงล่างโชว่าตัวนี้ คมมากนะผมว่ามันขี่ด้วยความที่รถมันเบาเนาะซีซีมันต่ำนะครับแล้วก็ด้วยถังน้ำมัน
อืม
17 ลิตรเราก็นึกว่าเอ๊ะมันทำยังไงให้น้ำหนักของน้ำมันเนี่ยมันไม่รู้สึกเลยว่ามีน้ำมันถังน้ำมันใหญ่
ใช่ผมขี่มาผมจับได้ว่ามันเบามากนะขนาดเราเติมเต็มถังตลอดนะเติม
ใช่ไหม มันเบามาก เราเติมเต็มถังตลอด
ทุกปั๊มเติมเต็มถังตลอด
แวะปั๊มเติมเต็มถังเต็มถังแล้วลองวัดดูก็รู้สึกว่าเอ๊ะตอน
แต่เบา
control รถซ้ายขวารู้สึกว่าจะขี่ง่ายนะครับแล้วก็พับโค้งง่ายพับโค้งได้ลึกนะครับ
อืม ครับ
มากพับโค้งได้ลึกมากแล้วก็ระยะการขี่นะถือว่าดีเลยนะครับถังหนึ่งเท่าที่จับดูก็อยู่ได้ประมาณ320กิโลนะ
สบายๆเลยพี่
ยาวๆสบายๆเติม E20 ได้ด้วย
อืม
นะครับก็ถือว่าการกินน้ำมันเท่าที่จับดูก็ ถือว่าน้อยเลยนะประมาณ25กิโลลิตรได้นะครับเท่าที่กรอมา100วิ่ง100
ก็ประหยัดนะ
120 130บ้างอะไรนี้ครับก็ประมาณ25กิโลลิตรถ้าเปรียบเทียบกันแล้วกับ8850นะ
อืม
อันนั้นอาจจะกินกว่าแต่ว่าเรื่องกำลังแรงบิดอะไรสูงกว่าแต่ตัวเนี้ยถ้าเหมาะกับนักเดินทางจริงนะ
กินกว่า ครับ แต่ผมว่ามันขี่สนุก
ขี่สนุกจริงๆขี่สนุกจริงๆ
หลักๆเลยตัวนี้สนุกมากแล้วก็ fairing มานี่ตัดลมได้พอสมควรเลยเนาะ
ใช่แล้วก็
ช่วยลดความเหนื่อยล้า
ลดความเหนื่อยล้าเนาะ
อ่า
เรื่องระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกคู่ถือว่า เราเห็นปั๊มมันเล็กนะแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยหน้าตามันนะก็อาจจะมันจะ
มันจะอยู่หรือเปล่า
ไหวหรือเปล่านะโหเราก็กดกันหนักๆเหมือนกันนะมีช่วงบางช่วงกดถึง180ก็มีนะ
ใช่
เราก็อยากจะลองระยะเบรกสั้นจริงๆครับก็รู้สึกว่ามันเอาอยู่นะครับ
ระยะเบรกมันสั้น ด้วยความที่น้ำหนักรถมันเบาด้วยนะพี่นะ
น้ำหนักรถมันเบา
มันเลยทำให้แบบมันไม่มีแรงเฉื่อยเยอะนะครับ
ใช่
อืม
หน้าตาเหมือนรถมันใหญ่นะแต่จริงๆเขาไปซ่อมแล้วทำไมรถมันเบาจัง ถือว่าดีถือว่าดี
ก็คือ ขี่ง่ายนั่นแหละเหมาะกับคนที่อยากจะหา touring ในคลาส mid-size ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เก่งมากๆนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเหลืออีกคนนึงนะครับก็คือเป็นช่างเทคนิคของเรานะครับช่างก๋อยเขาจะขี่สีเทามาคันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องลองถามเขาดูว่าสำหรับใน feeling ของช่างที่ขี่รถเนี่ย ในคันนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะก็อย่างที่พี่เก่งได้พูดไปก็ค่อนข้างละเอียดครบถ้วนเลยแหละก็เหมาะจริงๆกับคนที่กำลังหารถ touring ใน class mid-size อยู่นะครับแล้วก็ชอบเดินทางในแบบลักษณะการขับขี่ที่เป็นทางดำแล้วก็เป็นความรู้สึกที่มันสปอร์ตเนี่ยตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า ให้โอกาสเขานะครับมาทดลองขี่ดูนะครับจะได้รู้นะฮะอย่าหาว่าขายของเลยนะฮะจริงๆแล้วมันตอบโจทย์จริงๆนะฮะอยากให้ลองนะครับเดี๋ยวจะเสร็จก่อนอีกทีนึงนะฮะ
นนท์
ครับ
อ๋อนี่ถ่ายอยู่เหรอ
ถ้าอยู่เก็บบรรยากาศอยู่
เนี่ยนะครับ เรามาถึงจุดศาลกรมหลวงชุมพรนะครับ ลูกค้าเราก็ได้ทำการซื้อประทัด 20,000 ลูกเพื่อเข้าในที่จุดประทัดนะฮะ เลขนั้นออกมาแล้ว
อ้าว เขาเหงาเหรอครับ เขาเหงาเหรอครับ
20,000 ไปดูที่ห้องจุด
ผมต้องเข้าไปอยู่ข้างในไหม
เข้าไปดูก่อนเข้าไปดูก่อนเขายังไม่จุดเข้าไปมีชีพ
ใช่ นนท์ปิดประตู
คนลั่นไกอยู่ข้างในนะไม่ต้องกลัวหรอก
เข้าไปพีชีพอยู่หน่อย
โอ้ตกใจหมดเลยครับ <laughs> นึกว่าจะจุดแล้ว
ลุงพันสยาวเลย นี่ครับลุงเขาเอาชนวนวางไว้ตรงนั้นใช่ป่ะแล้วจุดตรงนี้ มาแล้วมาแล้ว
เออ ครับผมก็ถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ เราอยู่กันที่คาเฟ่นะครับ เป็น TPM Cafe นะครับ อยู่ที่กุยบุรีนะครับ ก็เป็นคาเฟ่บรรยากาศดีนะครับ ก็แวะกันก่อนที่จะกลับน่าเป็นจุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็จะมาถามช่างเทคนิคของเรานะครับ ช่างก๋อยว่าขี่ Tiger Sport 660 มาแล้วเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ feeling เป็นไงบ้างครับ ช่างก๋อย
อ๋อสำหรับ Tiger 660 Sport นะครับ
ครับ
Feeling ค่อนข้างดีมากครับ
ครับ
ช่วง
อย่าตะกุกตะกักเลยอย่าตะกุกตะกัก <laughs>
อัต ช่วงอัตราเร่ง ช่วงอัตราเร่ง
ครับ
ช่วงเกียร์อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ดีครับ
อย่างเงียบอย่างเงียบมัน
อ้าว
dead air แล้ว <laughs> ก็นะครับช่างของเราก็ถือว่าเป็นคนที่มาดูแลเรื่องรถด้วยนะครับ ก็ยังไม่เกิดปัญหาอะไรนะวันนี้
เอางี้ถามช่างก่อนรถมีปัญหาไหมขับมา 500โลอะไรเงี้ย
เจอปัญหาอะไรบ้างไหม
ไม่เจอครับไม่เจอปัญหาอะไร
ครับ อย่างนี้สิ
เจอ เจอปัญหาเดียวก็คือ
ปัญหาเดียวอะไรครับ
เออร้อนนะ <chuckles> ไม่แดดร้อนเหลือเกินนะ <chuckles>
เครื่องร้อนเหรอครับอ๋อ รอให้เล่นกันดิ โอเคนะครับ ก็สนุกสนานกันสำหรับทริปนี้นะครับ ก็มีทั้งกิจกรรมนะครับ ก็ดำน้ำนะครับ แล้วก็เอารถมาทดสอบด้วยนะครับ ลูกค้าก็ happy กันไปนะครับ ฝากไว้ด้วยกับ Tiger Sport 660 แล้วก็ ฝากทริปของเราด้วยนะครับ ก็แน่นอนฮะกิจกรรมของเรานะครับ ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับ มากกว่าการขายรถก็คือบริการหลังการขายนะครับ เราให้ความสำคัญเช่นกันนะฮะยังไงฝากติดตามไว้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเราไว้นะครับ มีอะไรสนุกๆแน่นอนนะครับผมนี่พี่อู๋
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปิดคลิปให้หน่อยพี่ช่วยหน่อยช่วยปิดรายการให้หน่อยครับวันนี้เดินทางมารู้สึกเป็นไงบ้าง
วันนี้เดินทางสุดสบายมากครับ
ครับ
แล้วก็กิจกรรมท็อปมาก
กิจกรรมเป็นไงพี่
ๆ ครับ
ดำน้ำเป็นไงพี่ดำน้ำ
ดำน้ำไม่ได้ดำเลยครับ นอนอย่างเดียว
<laughs> เมาเรือนะ
เมาเรือครับ เมาเรือครับแต่ดีครับ
โอเค
วันนี้เยี่ยมยอด
ครับ
ทริป VIP มาก ๆ ประกบ1 ต่อ 1
<laughs> ขอบคุณพี่อู๋มากนะครับผมปิดคลิปตรงนี้เลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ